สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษายกระดับเพิ่มวุฒิด้านการศึกษาพิเศษส่งต่อผู้เรียนพิการเข้าถึงโอกาสทางการอาชีวศึกษาค่ะ นายยศพลเวนุโกเศษเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการรุ่นที่ 1 โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.นำนโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเรียนดีมีความสุขสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยแนวคิดในการจัดการอาชีวศึกษาส่งเสริมศักยภาพครูและบุคลากรอาชีวศึกษามุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชน สู่การขับเคลื่อนการดำเนินงาน 8 วาระงานพัฒนาอาชีวะ 8 Agenda ในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้อาชีวะทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime และขยายโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอาชีวศึกษา Vocational for All เพื่อให้เข้าถึงผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายรวมไปถึงผู้เรียนพิการได้เข้าถึงโอกาสทางการอาชีวศึกษาและรองรับการเข้าศึกษาต่อในปีการศึกษา 2567 นี้ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าได้มอบหมายศูนย์บริหารงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาให้ครบทุกมิติให้เกิดประสิทธิภาพเร่งพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาตามมาตรา 6 ให้ครูการศึกษาพิเศษครูและคณาจารย์ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพองค์ความรู้แห่งพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการพุทธศักราช 2551 มีความพร้อมและยกระดับการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพต่อผู้เรียนพิการในสถานศึกษาที่จัดการศึกษาแบบเรียนรวมทั่วประเทศ จึงนับว่าสอศ.ดำเนินการสำเร็จอีกขั้นด้านการจัดการศึกษาพิเศษเพื่อสร้างผู้เรียนพิการให้พร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานเป็นผู้ประกอบการที่ดีมีคุณภาพ โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการดังกล่าวเป็นหลักสูตรเพื่อเตรียมยกระดับครูและบุคลากรทางการศึกษาขอให้ทุกท่านนำไปใช้ประโยชน์ทั้งต่อตนเองและประเทศชาติสิ่งสำคัญจะเป็นส่วนในการลดช่องว่างทางการศึกษาสร้างความเสมอภาคสร้างความพิเศษให้เป็นพลังและพัฒนาตนเองเพื่อส่งต่อให้ผู้เรียนพิการได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอาชีวศึกษาค่ะ สำหรับการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 80 คน แบ่งเป็นผู้บริหาร ครู และบุคลากรในสังกัดสอศ.ภาครัฐและภาคเอกชน ที่ผ่านการคัดเลือกตรงตามเกณฑ์การพิจารณา เช่นจำนวนผู้เรียนพิการในสถานศึกษา ประสบการณ์สอนคนพิการจำนวน 60 คน ซึ่งมีผู้สมัครเข้าร่วมการอบรมกว่า 300 คนค่ะ ผู้ทรงคุณวุฒิและวิทยากรจำนวน 10 คน และคณะดำเนินงานจำนวน 10 คน สำหรับการอบรมในครั้งนี้ต่อยอดยกระดับให้ได้วุฒิด้านการศึกษาพิเศษ เพื่อรับค่าตอบแทนเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่สอนคนพิการต่อไป